สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการ gen code ใน TikTok ค่ะว่าเรานะคะจะต้องกด gen ยังไงนะคะแล้วก็ส่งให้แบรนด์ยังไงเนาะนอกจากนี้นะคะพลอยจะไปบอกกันด้วยนะคะว่าการ gen code เนี่ยคืออะไรค่ะเพื่อนๆเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจกันก่อนนะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะโดยพอนะคะขอเริ่มต้นกันก่อนนะคะว่าการ gen code เนี่ยคืออะไรค่ะโดยการ gen code นะคะจะใช้กันในช่องทาง TikTok นั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่เป็นสายในหน้า TikTok ทำคลิปวิดีโอใน TikTok นะคะจะมีแบรนด์หรือว่าสปอนเซอร์นะคะติดต่อมาหาเราว่าต้องการ gen code ค่ะเพื่อนๆแต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย gen code คืออะไรอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะโดยการ gen code นะคะคือการที่เราเนี่ยมีการสร้างรหัสวิดีโอค่ะแล้วส่งรหัสตัวนี้นะคะให้กับทางแบรนด์ต้นทางค่ะเพื่อนๆอาจจะเป็นสปอนเซอร์ที่ติดต่อเรานะคะพอเราส่งรหัสตัวนี้ไปให้เขาแล้วค่ะทางแบรนด์นะคะก็จะสามารถนำรหัสตัวนี้นะคะไปทำการยิงโฆษณาได้ค่ะเพื่อนๆโดยเราเองนะคะก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยไปยิงโฆษณาได้ทั้งหมดกี่วันประมาณนี้นะคะพอเขาได้โค้ดตัวนี้ไปแล้วนะคะเขาก็จะยิงโฆษณาให้เราค่ะก็คือจะได้ผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะคือตัวที่เขา gen ไปอะค่ะคือเขาจะไม่ได้เหมือนดูดวิดีโอเราไปเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมคะคือเขาจะไม่ได้แบบเอาวิดีโอของเราไปลงใหม่ค่ะแต่ว่าจะเป็นวิดีโอจากของเราเองเนี่ยแหละค่ะที่เขาเนี่ยจะเอาโค้ดไปยิงนะคะทำให้เราเองเนี่ยก็ได้ยอดนะคะก็คืออาจจะมียอดคนดูเยอะมากขึ้นมีคนกดไลค์มีคนกดแชร์เยอะขึ้นหรือว่าถ้าเราทำการติดตะกร้าในหน้า TikTok นะคะถ้าเขาไปยิงโฆษณาให้เราคนเห็นคลิปเราเยอะกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าเราเยอะนะคะเราก็จะได้ตัวค่าคอมมิชชั่นพวกนั้นด้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นนะคะการ gen code ตัวนี้นะคะก็เหมือนเราได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก็ลองดูนะคะว่าถ้าแบรนด์มาขอนะคะก็จะมีหลากหลายค่ะเพื่อนๆเราอาจจะให้เป็นกรณี gen code ให้เขาฟรีเลยเพราะว่าเราอยากได้อะยอดขายหรือว่าอยากได้ยอดกดไลค์แบบนี้ก็ gen code ฟรีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าบางคนนะคะเขาอาจจะคิดเงินค่ะเพราะว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปวิดีโอที่ฉันสร้างมาเนี่ยมันค่อนข้างทำมายากมากๆเลยนะฉันก็ขอคิดค่าโฆษณาสักหน่อยนึงละกันนะถ้าเธอจะเอาคลิปของฉันเนี่ยไปยิงอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็สามารถคิดราคา gen code ได้ค่ะราคา gen code อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ช่องเลยนะคะว่าเฮ้ยเราสะดวกที่จะให้เขา gen code ในราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะก็สามารถคุยนะคะกับสปอนเซอร์ที่ติดต่อเรามากันได้ค่ะจะคิดเงินหรือไม่คิดเงินอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะทุกคนนะอ่ะโอเคค่ะทีนี้นะคะเรามาดูวิธีการ gen code กันดีกว่าค่ะว่าเฮ้ยเราจะต้องกดยังไงนะคะเดี๋ยวพลอยพาไปกดกันแบบละเอียดเลยนะคะก็สามารถนะคะที่จะนำโค้ดตัวนี้นะคะส่งให้กับสปอนเซอร์ของเรากันได้เลยค่ะไปดูวิธีกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะคะเข้า TikTok ที่ช่องของเรากันได้เลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องของพลอยเองนะคะ Alochar Channel ก็ไปติดตามกันใน TikTok กันได้นะก็ลงสาระความรู้ดีๆกันไว้ให้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกนะคะวิดีโอที่เราต้องการ gen code กันได้เลยค่ะสมมุตินะคะว่าพลอยจะ gen code เป็นวิดีโอตัวนี้ละกันค่ะทุกคนพลอยก็จะกดหยุดแบบนี้เนาะแล้วก็ เวลาที่เราต้องการ gen นะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ยกดจุด 3 จุดตรงด้านข้างตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนไปให้สุดเลยค่ะเพื่อนๆจะมีคำว่าการตั้งค่าโฆษณานะคะให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยไปกดต่อที่การอนุญาตให้สิทธิ์โฆษณาค่ะ กดเปิดนะคะจากตัวปิดนะคะให้เป็นตัวเปิดได้เลย แล้วเรานะคะก็เลือกนะคะว่าเราเนี่ยต้องการให้เขา gen code กี่วันค่ะ ตัวนี้นะคะเราอาจจะตกลงกับทางแบรนด์นะคะปลายทางได้เลยว่าเออเราต้องการให้เขา gen code สักกี่วันนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยอ่ะสมมตินะคะว่า 30 วันเนาะเพื่อนๆก็กดอนุญาตให้สิทธิ์กันไปต่อได้เลยค่ะอ่ะพอเรากดอนุญาตให้สิทธิ์นะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยมากดตรงนี้แล้วค่ะทุกคนการอนุญาตให้สิทธิ์นะคะอ่ะต้องการขยายหรือรหัสวิดีโอตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่คำว่าสร้างได้เลยค่ะพอเราสร้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าบันทึกได้เลยค่ะเขาก็จะเด้งเข้าหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะเขาจะเขียนว่ารหัสวิดีโอนะคะพร้อมใช้งานแล้วนะให้เราเนี่ยกดที่คำว่าจัดการอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็กดที่คำว่าคัดลอกรหัสได้เลยค่ะพอเรากดคัดลอกรหัสแล้วนะคะเราก็นำไปวางนะคะอาจจะเป็นช่องทางที่เราคุยกันค่ะเช่นใน LINE หรือว่าในอะไรนะคะเพื่อนๆก็ไปกดวางได้เลยนะหลังจากวางนะคะเขาก็จะเป็นรหัสตัวยาวๆมาค่ะเพื่อนๆก็คือเราเนี่ยส่งรหัสนั้นนะคะให้กับแบรนด์ปลายทางได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะทางแบรนด์เขาเนี่ยก็จะนำรหัสที่เราให้นะคะเหมือนไปโปรโมทให้เราค่ะเพื่อนๆก็คือเขาจะไปยิงค่าโฆษณาให้นะทีนี้นะคะเราก็จะได้กลับมาเป็นพวกยอดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นยอดกดไลค์นะคะยอดคอมเมนต์ยอดดูใน TikTok นะคะที่ต้องบอกเลยว่าจริงๆก็เป็นประโยชน์แล้วก็win-win ทั้งสองฝ่ายนั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครอยาก gen code นะคะทำตามวิธีที่พลอยบอกได้เลยนะคะพลอยนำมาบอกกันแบบครบถ้วนแบบละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย